ถั่วต้ม ต้มถั่ว ถั่วต้ม ถั่วต้ม ต้มถั่วจ้า ถั่วต้ม ใครอยากก็มากินนำกัน สดสดใหม่ๆเด้อ นี่เด้อ ถั่วต้ม ถั่วต้ม สดสดใหม่ๆจ้า กินได้กินได้ ใครอยากก็มาเลย มาเลย มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ อยากนำบ่ แซ่บๆ สดๆ ใหม่ๆจากสวนจ้า ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณยายกับ Winnie Story หรือ Wantanee and Winnie Story นะคะ ขอบคุณค่ะ